เทพพิชิตศึก ตอนกระบี่ไร้ผู้ต่อต้าน กล่าวถึงปึงซองยี่พอออกจากร้านน้ำชา ผิวกายขึ้นม้าออกเดินทาง ปึงซองยี่เดินทางมาพบเทียจือม่อที่เมืองเกียเตีย เพื่อสอบถามถึงร่องรอยสามผู้กล้าแดนดินและแป้ม่อ แต่เทียจือม่อเมื่อเสียชีวิตมีแต่เดินทางกลับเมืองลกเอี้ยง อันเป็นนิวาสถานของปึงเทียนเซ้งและภรรยา ตลอดลายทางกลางวันเดินทางกลางคืนพักผ่อน ดังนั้นไร้เรื่องราวหลังเที่ยงวันที่สี่ปึงซองยี่มาถึงปากทางสามแพร่งแห่งหนึ่ง ปึงซองยี่ร้างบางเหียนกว่าตามอง รู้สึกชัยภูมิเบื้องหน้าคุ้นเคยยิ่ง กลับเป็นทางหลวงที่ทอดถึงที่พำนักของดาบอสูรช่างเอี้ยง ครั้งกโน้นปึงซองยี่ติดตามเจ้าสำนักตระกูลง้าง ง้างหงเข่ง มาเสาะหาสามผู้กล้าแดนดิน สุดท้ายหลงทาง ดีที่อาศัยรอยเกือกม้าสืบสอดถึงที่อยู่ของดาบอสูรช่างเอี้ยง ปึงซองยี่พันฉุกใจคิด บังเกิดความต้องการไปสาะหาดาบอสูรช่างเอี้ยงอีกครา ปึงซองยี่รู้สึกว่าครั้งกโน้นเอาชัยดาบอสูรด้วยบายคุกคามฝ่ายตรงข้าม ยอมรับการพ่ายแพ้ ครั้งนี้ปึงซองยี่คิดอาศัยวิชาฝีมือที่กล้ามเคร่งเองฝึกปรือมาสี่ปี ต่อสู้กับดาบศูนย์ช่างเอี้ยง ทดสอบว่าตนมีฝีมือระดับใด ดังนั้นกระตุกบังเหียนควบม้าไปยังทางน้อยซ้ายมือ ทิวทัศน์ตามปลายทางยังไม่เปลี่ยนแปลง แม้แต่ป้ายไม้ซึ่งสามผู้กล้าแดนดิน ปักอยู่ในพงหญ้า แม้ถูกลมฝนพัดกระหน่ำจนผุกร่อน แต่ยังปักอยู่ที่เดิมไม่ถูกถอนไป ปึงซองงี้พลิกกายลงจากหลังม้า จูงม้าเดินทางชั่วน้ำเดือดให้หลัง มาถึงพงหญ้ารกร้าง ซึ่งเป็นสถานที่บริวารดาบอสูรช่างเอี้ยง ปรากฏออกขัดขวางพวกตน ปึงซองงี้ชะงักเท้าอย่างลืมตัว กวาดตาสำรวจมอง เห็นต้นหญ้าท่วมรกร้างบรรยากาศมืดครึ้ม อย่าว่าแต่เสียงผู้คนแม้แต่เสียงหนอนแมลง ยังไม่ได้ยิน ปึงซองยี่ขมวดคิ้วครุ่นคิดในใจ หรือดาบอสูรช่างเอี้ยงสละละทิ้งสถานที่นี้แล้ว ในใจครุ่นคิดยังคงสาวเท้าก้าวเดิน ปึงซองยี่จดจำเส้นทางเมื่อครั้งกระโน้นได้อย่างเลือนลาง ไม่นานให้หลัง กระท่อมหลังนั้นก็ปรากฏแก่สายตา ดังนั้นมือซ้ายจูงม้าเดินตรงไปยังกระท่อมหลังนั้นทันใดด้านซ้ายมือบังเกิดเสียงตวาดว่า ผู้ใดบังอาจบุกรุกสถานที่นิกายเราหรือ ปึงซองยี่หันขวับไปยังต้นเสียงเห็นชายฉกรรจ์ชุดดำร่างสูงเกือบหนึ่งวาผู้หนึ่ง ยืนในที่ซึ่งอยู่ห่างไป ปึงซองยี่จึงกล่าวข้าพเจ้าต้องการพบดาบอสูรช่างเอี้ยงหัวหน้าแซ่ช่าง ชายฉกรรจ์ร่างสูงตระหง่านปานหอเหล็กคล้ายงงงานวูบกล่าวว่า ท่านเป็นอะไรกับช่างเอี้ยงหรือ ปึงซองยี่ครุ่นคิดในใจ ฟังจากปากคำคนผู้นี้คล้ายกับดาบอสูรช่างเอี้ยงยังอยู่ที่นี้ เพียงไม่ทราบนิกายที่มันเอ่ยอ้างถึง เป็นกระบวนการอันใด เรายังไม่ทราบความลึกล้ำสุดอย่างคาดแก่มัน อาจสืบทราบเบาะแสใด พอได้คิดกล่าวว่า พอพบพานดาบอสูรช่างเอี้ยงมันย่อมทราบว่าข้าพเจ้าเป็นใคร ชายกันพระร่างสูงใหญ่สำรวจหมอกปึงซองยี่เที่ยวหนึ่งกล่าวว่า ช่างเอี้ยงตอนนี้เป็นองครักษ์สังกัดนิกายเราท่านหากต้องการพบมันต้องประกาศนามมา ปึงซองยี่ตื่นตัวขึ้นครุ่นคิดในใจ เขตมณฑลเสฉวนมีค่ายสำนักใหม่อุบัติขึ้นจริงๆในใจครุ่นคิดปากแซงกล่าวว่าประหลาดแท้ในมณฑลเสฉวนมีค่ายสำนักก่อตั้งขึ้นตั้งแต่เมื่อใด ดาบอสูรช่างเอี้ยงเป็นสายสนิทของข้าพเจ้าทุกครั้งที่ต้องการพบมันไม่ต้องประกาศนาม ชายกันร่างสูงใหญ่ตวาดสอดขึ้น ท่านกล่าวเหลวไหลอันใด สี่เล้งกาที่กายสี่ศักดิ์สิทธิ์เราตรากฎระเบียบเข้มงวดกวดขันต่อให้เป็นกาจูประมุขนิกายยังต้องเคารพอย่างเคร่งครัด ปึงซองยีรอบหัวรอยคุ้นคิดในใจ ที่แท้เป็นนิกายสี่ศักดิ์สิทธิ์เพียงไม่ทราบว่ากาจูเป็นบุคคลเยี่ยงไร ขณะครุ่นคิดปากกล่าวว่า นิกายท่านเมื่อวางกฎระเบียบเช่นนี้ก็รบกวนบอกต่อดาบอสูรช่างเอี้ยงว่าข้าเจ้าปึงซองยีต้องการพบ ตนเองทราบว่าในยุทธจักรยังไม่มีผู้ใดรู้จักชื่อเสียงเรียงนามของตน ดังนั้นไม่ปกปิดอำพราง ชายกันร่างสูงใหญ่เบิกตาโปนโตดุจกระดิ่งกล่าวว่า ท่านต้องการให้เรารายงานให้หรือ รบกวนท่านแล้ว ชายกันร่างสูงใหญ่แงหน้าหัวเราะสนั่นหวั่นไหว กล่าวว่า ท่านมีคารมเขิงโขนัก ชะงักเสียงหัวเราะเอ่ยสืบต่อ เด็กน้อยทราบหรือไม่ว่าเราเป็นใคร ปึงซองงี้กล่าวว่า ยังไม่ได้เรียนถาม เราจัดอยู่อันดับหนึ่งในนิกายสี่ศักดิ์สิทธิ์ สักตำแหน่งเพียงเป็นรองกาจู้คนเดียวเด็กน้อยกลับใช้เรารายงานให้ยายไม่ใช่เขิงโขนักหรือ ปึงซองงี้รู้สึกเหนือความคาดหมายครุ่นคิดในใจที่แท้มันยังมีตำแหน่งสูงกว่าดาบอสูรช่างเอี้ยงไม่น่าเล่ามันจึงไม่มีท่าทีเคารพยำเกรงดาบอสูรช่างเอี้ยงแม้แต่น้อย ดังนั้นกล่าวว่าที่แท้ท่านจัดอยู่อันดับหนึ่งในสี่ศักดิ์สิทธิ์ข้าเจ้าเสียคารวะแล้วมิทราบท่านมีคำเรียกหาว่ากาไลหรือ ชายกันร่างสูงใหญ่กล่าวว่า เราแท้กอนามบ่อเต็กไร้ผู้ต่อต้านชนชาวบุริมขนานฉายาเป็นซิ่วลักเทียนอ้วง จอมฟ้าทรงพลังเด็กน้อยเคยได้ยินมาหรือไม่ ปึงซองนี้ฉุกคิดขึ้น ดูท่าทีคนผู้นี้คล้ายแฝงแววโง่งมปากกับกล่าวว่า ได้ยินนามยิ่งใหญ่ของกอเทียนอ้วงจอมฟ้าแท้ก่อมานานยินดีที่ได้พบ กอบ้อเต็กคล้ายศพอารมณ์ยิ่งหัวเราะสนั่นหวั่นไหวกล่าวว่า ท่านต้องการพบช่างเอี้ยงด้วยเรื่องใดหรือปึงซองนี้ดูออกว่ากอบ้อเต็กเป็นคนไร้เล่ห์เหลี่ยมอุบายจึงกล่าว ข้าเจ้าเป็นสหายกับมันรุดมาพบมันเป็นพิเศษ มิทราบกอเทียนอ้วงใช้คนเรียกมันสักคำได้หรือไม่ กอบ้อเต็กกวาดมองปึงซองยี่เที่ยวหนึ่งกล่าวว่า ปีนี้ท่านอายุเท่าใดหรือข้าเจ้าสิบเก้าปีกอบ้อเต็กพันสาศีรษะกล่าวว่า ท่านกำลังหลอกลวงคนปึงซองยี่งงงานวูบกล่าวว่า ข้าพเจ้ากล่าวตามความสัตย์กอเทียนอ้วงไฉนไม่เชื่อหรือ ดาบอสูรช่างเอ๊เป็นหัวหน้ามิจฉาชีพแถบมณฑลเสฉวนหุนหนำ มันไฉนมีสหายอายุยาวเยี่ยงท่านหรือ ปึงซองงี้ครุ่นคิดในใจที่แท้มันไม่เชื่อว่าเรารู้จักกับดาบอสูรช่างเอี้ยง ดังนั้นกล่าวว่า กอเทียนอ้วงหากไม่เชื่อยายไม่เรียกดาบอสูรช่างเอี้ยงออกมาพบพานหรือ กอบอเต็กขบคิดแล้วกล่าว นั่นก็ไม่ผิดเรียกมันออกมาพบพานย่อมทราบเอง ยกมือขวาขึ้นในพงหญ้าข้างเคียงปรากฏเด็กรับใช้ผู้หนึ่งวิ่งตะบึงมาหยุดยั้งยืนหยัดที่เบื้องหน้ากอบอเต็ก กอบอเต็กสั่งว่า เรียกช้างหู้หวบองครักษ์แซ่ช้าง ออกมาพบเราเด็กรับใช้นั้นเข้าหน้าคมข่ายกวาดมองปึงซองยี่แวบหนึ่งหันกายไปอย่างกระท่อมมุมจากปึงซองยี่รอบตื่นตระหนกครุ่นคิดในใจ รอบกระท่อมเกรงว่าซุ่มซ่อนผู้คนไม่น้อยไฉนตลอดรายทางที่เราเดินมา กลับไม่พบพาน ได้ยินกอบอเต็กกล่าวว่าท่านคบหากับดาบอสูรช่างเอี้ยงภายหน้าต้องประสบความก้าวหน้าแน่นอน ปึงซองยี่ครุ่นคิดในใจ นี่เป็นวาจาใดกันหากไม่คบหากับดาบอสูรช่างเอี้ยงก็ไม่มีความก้าวหน้าหรือ ดูท่านิกายสีศักดิ์สิทธิ์เป็นกระบวนการที่เปี่ยมความทะเยอทะยาน ตัวเองมีไหวพริบปราดเปรื่อง เห็นกอบอเต็กพลั้งปากออกมาจึงกล่าวข้าพเจ้าอ่อนเยาว์ไม่รู้ความภายหน้าหวังกอเทียนอ้วงให้การสนับสนุนด้วยกอบอเต็กหัวศีรษะกล่าวว่า ท่านหากยินยอมเข้าสังกัดนิกายสีศักดิ์สิทธิ์ภายหน้าต้องมีชื่อเสียงเกียรติภูมิในยุทธจักรแน่นอน ปึงซองงี้ขณะจะเลียบเคียงถามบันไดพลานได้ยินซุ้มเสียงผิดปกติกระทบโสตจึงกล้ำกลืนวาจาไว้ ที่แท้ในกระท่อมมุงจากปรากฏคนชุดดำสีหน้าเยือกเย็นชั่วร้ายผู้หนึ่งสาวเท้าออกมามันคือดาบอสูรช่างเอี้ยงดาบอสูรช่างเอี้ยงไม่แยแสเหลือบแหลปึงซองยี่สาวเท้าเข้าหากอบอเต็กประสานมือกล่าวว่า นายเหนือเรียกหาบริวารทราบมีคำสั่งใดหรือกอบอเต็กกล่าวว่าช้างหู้หวบมีสายต้องการพบท่าน ดาบอสูรช่างเอี้ยงงงานวูบกล่าวว่าอยู่ที่ใดหรือกอบอเต็กชี้มือมาอย่างปึงซองงี้กล่าวว่าเป็นมันเอง ดาบอสูรช่างเอี้ยงกวาดตามาอย่างปึงซองงี้กล่าวว่าท่านต้องการพบเรา ปึงซองงี้ยิ้มพลางกล่าวว่า หัวหน้าแซ่ช่างช่างลืมง่ายจากกันไม่ถึงสี่ปีท่านก็ลืมเลือนแล้ว ดาบอสูรช่างเอี้ยงขมวดคิ้วกล่าวว่า พวกเราเคยพบผ่านมาหรือ หัวหน้าแซ่ช่างยังจดจำการนัดพบกับสามผู้กล้าแดนดินหรือไม่ ดาบอสูรช่างเอี้ยงหน้าแปรเปลี่ยนไปกล่าวว่า ท่านคือปึงซองงี้หรือ ที่แท้ดาบอสูรช่างเอี้ยงถูกปึงซองงี้ทำร้ายในกระบี่เดียว บีบบังคับให้ปลดปล่อยสามผู้กล้าแดนดินสาบานว่าก่อนสังหารปึงซองงี้ไม่อาจรังขวานล้างแค้นสามผู้กล้าแดนดินดังนั้นชื่อปึงซองงี้จารึกในห้วงสมองมันอย่างลึกซึ้ง ปึงซองงี้พอพาดพิงถึงสามผู้กล้าแดนดิน มันก็จดจำออกในบัดดลปึงซองงี้กล่าวเฉยชาว่า เป็นข้าพเจ้าเองตาพระสูรช่างเอี้ยงแก้นหัวเราะเย็นชากล่าวว่า เด็กน้อยกระบี่ของเจ้าเมื่อสี่ปีก่อนแม้ช่วยชีวิตสามผู้กล้าแดนดิน แต่ก็นำความตายแก่เจ้าก็นั้นหรือ เด็กน้อยเจ้าจะพิสูจน์ยืนยันวาจาเล่าหูในบัดดล ปึงซองงี้ยิบเล็กน้อยกล่าวว่า ท่านคิดทดสอบเพลงกระบี่ข้าพเจ้าหรือ ตาพระสูรช่างเอี้ยงแค่เสียงอย่างเย็นชากล่าวว่า ครั้งกโน้นเล่าหูเลินเล่อชั่ววูบหลงกลอุบายของเจ้า หลายปีมานี้ค่อยขบคิดเข้าใจ ท่านคาดคิดความเป็นมาของเพลงกระบี่ข้าพเจ้าได้หรือ เล่าหูแม้นึกความเป็นมาของเพลงกระบี่นั้นไม่ออกแต่ครุ่นคิดวิธีคลี่คลายท่ากระบี่ได้แล้ว ก็บ่เต็กรับฝากถึงตอนนี้อดถามไม่ได้ว่า ช้างฮูหัวท่านมีอริบาดหมางกับคนผู้นี้หรือ ดาบอสูรช่างเอี้ยงผู้ศีรษะกล่าวว่าครั้งกนุนบริวารเคยพ่ายแพ้ในเงื้อมือเด็กน้อยนี้ อะไรท่านกลับพ่ายแพ้เด็กน้อยผู้นี้หรือ ดาบอสูรช่างเอี้ยงก้มศีรษะกล่าวว่าบริวารชะล่าใจไปจึงหลงกลมันกอบอเต็กเหลือบหมองปึงซองยี่แวบหนึ่งพันเปล่งเสียงหัวร่อกล่าวว่า เราไม่เชื่อท่านพ่ายแพ้อย่างไรหรือ ดาบอสูรช่างเอี้ยงถลึงหมองปึงซองยี่อย่างอาฆาตแค้นค่อยบอกเล่าเหตุการณ์เมื่อสิบปีก่อนโดยคร่าวๆกอบอเต็กกว่าตามายังปึงซองยี่ถามว่า คำบอกเล่าของช่างเอี้ยงเป็นความจริงหรือปึงซองยี่กล่าวว่าเป็นความจริงทุกถ้อยคำเพียงกล่าวผิดประการหนึ่ง กอบอเต็กถามว่าประการใดหรือปึงซองยี่กล่าวว่าข้าพเจ้าไม่ได้ใช้อุบายเอาชัยมันตามที่มันบอกเล่า เราทราบดีด้วยพลังฝีมือของดาบอสูรช่างเอี้ยงต่อให้เราก็ไม่อาจใช้อุบายทำร้ายมันในกระบี่เดียว ปึงซองยี่ครุ่นคิดในใจ คนผู้นี้กลับเคารพเหตุผล ดังนั้นกล่าวว่ามีผิดคำพูดของท่านมีเหตุผล กอบอเต๊กกว่าตาไม่ยังดาบอสูรช่างเอี้ยงกล่าวว่า ช้างหูหัวมันเมื่อสืบสอบมาท่านมีความคิดอย่างไรหรือ ดาบอสูรช่างเอี้ยงตาสาดประกายดุร้ายกล่าวว่า ครั้งกโนดบริวารสาบานว่าสักวันหนึ่งบริวารจะออกส่อหามัน ปึงซองยี่กล่าวเสริมขึ้นไม่ต้องแล้ววันนี้ข้าพเจ้าสืบสอบมาเอง ดาบอสูรช่างเอี้ยงกระชากเสียงว่า เด็กน้อยวันนี้หากเล่าหูไม่อาจปลิดชีวิตเจ้าจะขวางดาบเชือดคอตาย ปึงซองยียิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า กล่าวรุนแรงไปแล้วข้าพเจ้าไม่มีเจตนาฆ่าท่านท่านใหญ่ต้องขวางดาบเชือดคอตายหรือกอบอเต็กพันสอดคำขึ้น วันนี้ท่านมาที่นี้คิดประลองฝีมือกับช้างฮู้ฮวบหรือ ปึงซองยีกล่าวเฉยชาว่า ข้าพเจ้าไม่นำพาปารมหากแม้ดาบอสูรไม่ยินยอมพร้อมใจก็ยินดีน้อมสนองมันสักหลายกระบวนท่า กอบอเต็กโผล่ศีรษะชมเชยว่า ท่านเปิดเผยห้าวหาญนักหยุดเล็กน้อยจึงกล่าวกระดาบอสูรช่างเอียงว่า ช้างฮูฮวบท่านบอกว่าครั้งกโน้นท่านพ่ายแพ้เพราะชะล่าเลินเล่อ วันนี้เราจะเป็นสักขีพยานอยู่ด้านข้าง ท่านก็ทดสอบเพลงกระบี่ของมันดูว่าเป็นเพราะท่านชะล่าใจหรือมันมีเพลงกระบี่สูงเยี่ยมดาบอสูรช่างเอี้ยงกล่าวว่าโบราณน้อมรับคำสั่งไงร่างตีลังกากลับเข้ากระท่อมมุงจากปึงซองเยี่ยงหวานบูบครุ่นคิดในใจมันไฉนปลีกตัวไปหรือได้ยินกอบอเต็กกล่าวว่า น้องแซ่ปึงช้างฮู้ฮวบเข้าไปหยิบฉวยดาบท่านต้องระมัดระวังให้มากไว้ คนผู้นี้กลับห่วงใหญ่กังวลปึงซองยีขึ้นมา ปึงซองยีรอบสำนึกตื้นตันกล่าวว่า ขอบคุณท่านที่กังวลเอ่ยถึงตอนนี้ดาบอสูรช่างเอี้ยงประคองดาบโบราณเล่มนั้นก้าวยาวมา มันพอประคองดาบถือไว้ในมือร่างคล้ายผนึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับดาบโบราณพร้อมกับฝีเท้าก้าวย่างปรากฏอาถรรพ์การฆ่าฟันแผ่คุกคามมาปึงซองนี้เห็นเช่นนั้นจึงชักกระบี่จากวางเอวกล่าวว่า ฟังว่าดาบอสูรช่างเอี้ยงมีเพลงดาบไว้ชักดาบจู่โจมกระใด น้อยคนที่หลบรอดได้ครั้งกระโน้นข้าพเจ้าโชคดีได้ใช้หนึ่งกระบวนท่า วันเวลาที่ผ่านมาท่านคนข้ามเคร่งฝึกฝีมือมีเพลงดาบเกลี้ยวกราดรุนแรงกว่าเดิม ดาบอสูรช่างเอี้ยงตวาดเสียงทุ้มหนักเด็กน้อยเมื่อทราบว่าหลายปีมานี้เล่าหูข้ามเคร่งฝึกปรือเพลงดาบก็เป็นควรมาหาที่ตายวาดดาบโบราณมาด้านข้างเอ่ยสืบต่อ ครั้งกระโน้นเล่าหูจู่โจมดาบก่อนกับรับบาดเจ็บภายใต้กระบี่ของเจ้าวันนี้เล่าหูจะให้เจ้าจู่โจมก่อน ปึงซองยี่ครุ่นคิดในใจ ดาบอสูรช่างเอี้ยงขบคิดไม่เข้าใจว่ากระบี่ของเราเมื่อครั้งกระโน้นทำร้ายมันอย่างไร กลับแซงเป็นโออาผ่าเผย ดังนั้นยิ้มพลางกล่าวว่า น้ำใจของท่านข้าพเจ้าขอน้อมรับไว้ปึงซองยี่ปัจจุบันไม่ใช่เด็กหนุ่มไร้ฝีมือเมื่อการก่อนเรียนรู้เพลงกระบี่ของเทพเจ้ากระบี่จนแตกฉานต่อให้ดาบอสูรช่างเอี้ยงไม่ชักดาบตนเองก็สามารถจู่โจม ดังนั้นพอกล่าวจบสะบัดกระบี่สืบแทงใส่ดาบอสูรช่างเอี้ยงอย่างแผ่วเบา กระบี่นี้เป็นท่าหลอกล่อไม่มีเจตนาทำร้ายศัตรู และไม่ใช่เพลงกระบี่ของเทพเจ้ากระบี่เพียงกวัดแกว่งทำท่าเท่านั้น ดาบอสูรช่างเอี้ยงที่ใสมากระแวงเห็นท่วงท่ากวัดแกว่งกระบี่ของปึงซองงี้กลับถอยเฉียงเฉียงสามก้าวตวาดว่า เด็กน้อยอย่าได้แซงเล่นลวดลายเล่าหูไม่หลงกลเจ้าอีก ที่แท้มันเข้าใจผิดคิดว่า กระบวนท่าหลอกล่อของปึงซองงี้นี้คิดกระตุ้นมันจู่โจมดาบเพื่อจะซ้ำรอยประวัติศาสตร์ ดาบอสูรช่างเอี้ยงถดถอยปราดสายตากลับจ้องจับอยู่ที่คมกระบี่ปึงซองงี้ชมดูว่าสภาวะกระบี่ปึงซองงี้หลังจากเสือกแทงออกจะหยุดยั้งแต่กลางคันหรือไม่มันย่อมคิดไม่ถึงว่าตอนนี้ปึงซองงี้เป็นเทพเจ้ากระบี่คนที่สองเปรียบกับเมื่อสี่ปีก่อนนับว่าแตกต่างกันดุจฟ้ากับดิน ปึงซองงี้พอเสือกแทงกระบี่ออกก็ร้างกระบี่กลับยิ้มพลางกล่าวว่าท่านไฉนไม่รุกไล่กลับล่าถอยหรือ ดาบอสูรช่างเอี้ยงแค้นหัวเราะกล่าวว่า เด็กน้อยในชีวิตเล่าหูหลงกลเพียงครั้งเดียวเจ้าคิดหลอกล่อให้เล่าหูจู่โจมดาบอีกเกรงว่า ไม่ทันขาดคำได้ยินกอบ้อเต็กตวาดว่า ช้างหู้หัวท่านหวาดหวั่นขาดเขลาเช่นนี้ยายไม่ใช่เสื่อมเสียหน้านิกายสีศักดิ์สิทธิ์หรือ ดาบอสูรช่างเอี้ยงฝืนยิ้มพลางกล่าวว่า นายเหนือยังไม่ทราบเพลงกระบี่เด็กน้อยนี้ประหลาดพิกลยิ่งครั้งกระโน้นบริวารจู่โจมดาบก่อนจึงเพียงพล้ำเสียทีดังนั้นไม่อาจไม่ระมัดระวัง เฮ้อด้วยศักดิ์ศรีเกียรติภูมิของท่านไม่บังควรระวังตัวปานนี้จึงถูกต้อง ดาบอสูรช่างเอี้ยงขมวดคิ้วกล่าวว่า นายท่านครั้งกระโน้นบริวารเคยถูกกระบี่มันทำร้ายทรวงอกท้องน้อยเหตุการณ์เป็นเฉกเช่นกับตอนนี้เด็กน้อยนี่คิดใช้วิธีเดิมบริวารย่อมไม่หลงกล ปึงซองยี่สอดคำขึ้น ช่างเอี้ยงความหมายในวาจาของท่านคล้ายกับข้าพเจ้าต้องรอจนท่านจู่โจมดาบค่อยดำเนินอุบายเอาชัยท่านหรือ ดาบอสูรช่างเอี้ยงกระชากเสียงว่า เด็กน้อยความจริงมีเจตนาเช่นนี้ปึงซองยี่กล่าวเฉยชาว่า ดูท่าหาข้าพเจ้าไม่จู่โจมท่านก่อนท่านคงไม่เชื่อถือแล้ว มิผิดปึงซองยี่กล่าวว่า ตกลงข้าพเจ้าจะจู่โจมก่อนหนึ่งกระบี่ให้ท่านรับทราบเป็นกระบี่ของข้าพเจ้ายกมือเสือกแถงกระบี่ออกดังควับ ดาบอสูรช่างเอี้ยงตาเป็นประกายจับจ้องมองปึงซองยี่อย่างจดจ่อโจจนปลายกระบี่ปึงซองยี่คุกคามถึงทรวงอก ค่อยฉุกคิดว่าผิดท่าไป ชักดาบจากฝักพัวพันกระบี่ปึงซองยี่ที่แท้ดาบอสูรช่างเอี้ยงเข้าใจว่าปึงซองยี่เสือกแถงกระบี่ถึงกลางคัน จะหยุดยั้งเช่นการก่อนอีก จึงลังเลเล็กน้อยคิดไม่ถึงปึงซองยี่เสือกแถงกระบี่มาจริงๆรอจนดาบอสูรช่างเอี้ยงชักดาบปิดป้องก็สายเกินการ แววเสียงปึงซองยี่กระทบโสตว่า ช่างเอี้ยงกระบี่ของข้าพเจ้านี้เพียงให้ท่านเข้าใจว่าข้าพเจ้าไม่ได้ใช้อุบายเอาชัย ดาบอสูรช่างเอี้ยงรู้สึกเย็นวาบวาบที่แขนขวา แขนเสื้อครึ่งท่อนพลิ้วตกลงบนพื้นที่แท้กระบี่ของปึงซองงี้ฟันแขนเสื้อมันขาดไป ดาบอสูรช่างเอี้ยงสูดลมหายใจอย่างหนาวเหน็บถามโพล่งว่า นี่เป็นเพลงกระบี่อันใดหรือปึงซองงี้กล่าวว่าข้าพเจ้าไม่บอกต่อท่าน อยู่เล็กน้อยจึงเอ่ยสืบต่อ ช่างเอี้ยงท่านหากไม่ยินยอมพร้อมใจพวกเราก็ประลองใหม่อีกครา ดาบอสูรช่างเอี้ยงเห็นแขนขวามันไม่ได้รับบาดเจ็บครุ่นคิดในใจ เด็กน้อยนี้จะอย่างไรขาดกำลังภายใน ด้อยประสบการณ์กระบี่นี้หากเปลี่ยนเป็นเราลงมือต้องฟันแขนทั้งแขนเสื้อลงมา ปากกับกล่าวว่า ความแค้นหนึ่งกระบี่ของเล่าฮูยังไม่ชำระล้างย่อมไม่ยอมเลิกลา ปึงซองอี้กล่าวว่า ท่านคิดหากหารเสี่ยงชีวิต ดาบอสูรช่างเอี้ยงตวาดว่า ถูกต้องในเสียงตวาดสวัสดดาบฟันใส่ดุจสายฟ้า มันครุ่นคิดถึงความอัปยศหนึ่งกระบี่ ดังนั้นกระบวนท่าดาบนี้คิดหลอกล่อปึงซองอี้จู่โจมกระบี่ มันจะอาศัยพลังการฝึกปรือ หลายสิบปีกระแทกกระบี่ฝ่ายตรงข้ามปลิวกระเด็น นับตามเหตุผลด้วยอายุของปึงซองยี่ไหนเลยหากล้างกำลังภายในกับดาบอสูรช่างเอี้ยงได้ ดาบอสูรช่างเอี้ยงหาทราบไม่ว่ามันประเมินพลังการฝึกปรือปึงซองยี่ต่ำสามไป ปึงซองยี่รับประทานตัวยาของเทพเจ้ากระบี่ตั้งฮีเจีย ติดต่อกันหลายปี ไม่เพียงปรับพื้นฐานพลังฝีมือลึกล้ำ ด้านกำลังภายในก็ไม่เป็นรองดาบอสูรช่างเอี้ยง ดังนั้นปึงซองยี่ตวัดกระบี่เข้าปะทะกับดาบโบราณของดาบอสูรช่างเอี้ยงอย่างหักโหม เสียงโลหะปะทะกันดังเปลืองใหญ่ ดาบโบราณของดาบอสูรช่างเอี้ยงถูกกระบี่ปึงซองยี่ปัดป่ายเบนเบิน ทั้งสองพุ่งสวนเฉียดผ่านไปหันความกลับมาประจันหน้า ดาบอสูรช่างเอี้ยงใจสะท้านหวั่นไหวร้องโพงว่า กำลังภายในที่กล้าแข็ง ปึงซองยี่ยิ้มพลางกล่าวว่าชมเชยไปแล้วสภาวะกระบี่แปรเปลี่ยนกลับกลาย พลิกข้อมือจู่โจมออกประกายกระบี่แปรปราบจอจี้ใส่กลางหลังดาบอสูรช่างเอี้ยง ดาบอสูรช่างเอี้ยงแค่นเสียงขุ่นเคืองหมุนคว้างฟาดฟันดาบกับฟันขวางใส่แขนขวาปึงซองยี่ แสดงแน่ชัดปึงซองยี่หากไม่รั้งกระบี่กลับ ต่อให้สามารถปิดชีวิตดาบอสูรช่างเอี้ยงแขนขวาตนก็ต้องถูกฟันขาด ปึงซองยี่ย่อมไม่ดำเนินวิธีต่อสู้ที่ไม่คำนึงถึงความเป็นตายร้ายดี พลิ้วจึงเฉียงมาด้านข้างเชียเศษตวาดว่า ช่างเอี้ยงท่านคิดต่อสู้เยี่ยงอันธพาลหรือ ดาบอสูรช่างเอี้ยงฟันดาบถูกอากาศธาตุกล่าวอย่างอาฆาตมาตร้ายว่า มิผิดขอเพียงเล่าฮูสามารถปิดชีวิตเจ้า แม้ต้องตกตายภายใต้คมกระบี่ก็คู่ควร ปึงซองยีกระชากเสียงว่าไร้ยังอายนักดาบอสูรช่างเอี้ยงกล่าวว่า เราฮูมีชีวิตยาวนานกว่าเจ้าหลายสิบปีเสพสุดทั้งมวลมาแล้ว ใช้ชีวิตใกล้ฝั่งของเล่าฮูแลกมาซึ่งชีวิตเด็กน้อยเจ้า มีอันใดไม่ได้ ไม่ทันขาดคำฟาดฟันดาบดังควับ จู่โจมใส่ดุจอสดิบาตฟาดทลาย ปึงซองยีโทสะพุ่งขึ้นคุ้นคิด คนผู้นี้โหดเหี้ยมชั่วร้ายไม่ต้องคำนึงถึงคุณธรรมกับมันแล้ว ตวัดกระบี่ในมือขวาจู่โจมเข้าไป เห็นประกายอาวุธแผ่กระจายเป็นแผ่นผืน เสียงโลหะกระทบกันดังเปลืองปลาง ทียิบ ท่ามกลางดาบกระบี่ปะทะกัน เงาร่างสองสายแยกย้ายผละจากกัน ปึงซองยีถอยกายมาห้าก้าวสอดกระบี่ขึ้นฝัก ใบหน้าเกร่งขรึงจริงจัง เพ่งตาจ้องจะเพ่งดาบอสูรช่างเอี้ยงเขม็งนิ่ง ดาบอสูรช่างเอี้ยงชูดาบโบราณ ในมือขวาขึ้นสูงขมวดคิ้วแนบแน่น ใบหน้าแปรเปลี่ยนเป็นซีดเผือดทรวงอกด้านซ้ายมีโลหิตไหลซึมออกมา ชั่วครู่ให้หลัง ดาบอสูรช่างเอี้ยงค่อยระบายลมหายใจ กล่าวว่า เจ้าเจ้าใช้เพลงกระบี่เทพเจ้ากระบี่ ไม่ทันขาดคำกายมือจากการยึดถือดาบ ตกหล่นลงบนพื้นดังเปลือง ร่างก็ล้มฟุบลง กอบ้อเต็กใจหายว่า สาวเท้ามาร้องดังๆว่า ช้างฮูหวบท่านรับบาดเจ็บสาหัสหรือไม่ ดาบอสูรช่างเอี้ยงหลบตาลง ที่แท้กระบี่ของปึงซ้องงี้ทิ่มแทงถูกคู่หัวใจ มันพอดี ดาบอสูรแห่งยุคกลับจบชีวิตในลักษณะนี้